สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ มารีวิวโจรนะฮะ Unboxing นะครับวัยเด็กนะฮะวัยหนุ่มวัยหนุ่มวัยหนุ่มนะครับ จากชุดย้อนไป volume 3นะครับผม Lost DX นะฮะเอาละครับไปแกะกันเลยครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิป Unbox นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมเอาละครับ ไปดูด้านในเลยฮะ มาแล้วครับ อย่างสวย มี 3 ชิ้นนะครับ อันนี้มี 3 ชิ้นนะครับ ตัวโมเดลเสาแล้วก็ฐานนะครับ ไปครับ อันนี้ก็เป็นโจรที่ออกมา ตัวที่ 3 แล้วนะครับผม ก็เป็นช่วงวัยรุ่นนะฮะ เอาเป็นวัยรุ่นแล้วกันนะฮะ ที่เข้ามาใหม่ๆครับ นี่ฮะ ดูครับ ตัวนี้ทำออกมาสวยเลยนะฮะ นี่ครับตัวโมเดลครับเนี่ยเห็นหน้าตายัง ละอ่อนอยู่นะครับผม นี่ฮะ ดูครับใส่ชุดเกราะแล้วนะฮะ เป็นคนที่ตัวใหญ่แต่มีความเร็วมากๆนะครับ นี่ รายละเอียด detail ฮะ ตาปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับผม ตาปั๊มอยู่ตรงนี้นะฮะ ครับผมทำออกมาได้ดีเลยครับ ดูครับ ดูสีหน้า ส่วนถัดไปครับเป็นฐานนะครับผม ฐานของเขาเขียนไว้ว่า 2545866 นะครับ BSP China เฮ้ย ฐานแบบไม่เหมือนเพื่อนอะ BCDE เลยคือมาครบเลยนะฮะ โอ้โห แปลกแปลกแปลก นี่แปลกจริงนะฮะ แล้วก็เสาครับ เสาจะเป็น B นะฮะ มีคำว่า B อยู่นะครับ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวไปประกอบกันครับผม ประกอบง่ายมากครับ ก็เสียบไปด้านหลังนะฮะ นี่ แล้วก็เสียบมาด้านนี้เลย ไม่ต้องมีหมุดนะฮะ ง่ายครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการรีวิวนะครับผมเรียกได้ว่าเจาะลึกประเด็นต่างๆแน่นอนครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ